ชาวนาเม็กซิโก เป็นนับถือคริสต์ ปลูกข้าวโพด ปีนี้แย่เพราะว่า ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล ข้าวโพดเก็บฝักไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ลำบากมากเข้านี่เงินทองก็ไม่มีใช้ ไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่าตัวเนี่ยเป็นคริสต์ที่ดีแล้วก็ศรัทธาในพระเจ้ามาก นึกคึมๆเอาแล้วว่าเขียนจดหมายถึงพระเจ้าซะเลย เขียนมาหาพระเจ้าขอตังค์พระเจ้า เขียนเลยว่า <coughs> ผมเดือดร้อนอยากได้เงินเขียนจดหมายถึงพระเจ้า อยากได้เงินสัก 3,000 2,000 เนี่ยจะเอามาเป็นค่าไอ้พวกพืช พันธุ์พืชแล้วค่าปุ๋ยอีก 1,000 จะเอาไปกินในครอบครัว ขอให้พระเจ้าส่งมาด้วย ด้วยความนับถือพระเจ้าอย่างยิ่งก็ลงชื่อส่งสแตมป์ปิดซองใส่สแตมป์ส่งไปรษณีย์จ่าหน้าถึง To God ถึงพระเจ้า ไอ้ไปรษณีย์มันก็มาอ่านอะไรว่าส่งพระเจ้าที่อยู่ก็ไม่มี แล้วก็จะไปส่งที่ไหนวะเนี่ย มันก็ไม่กล้าทำอะไรก็มาปรึกษาหัวหน้าไปรษณีย์บอก หัวหน้าครับเนี่ยมีจดหมายถึงพระเจ้าเนี่ยปิดสแตมป์เรียบร้อยแล้วจะส่งที่ไหนเนี่ยพระเจ้าบอกเออแปลกดีเว้ย เฮ้ยลองแกะดูก็แล้วกัน เมื่อมันว่าไงนี่ก็ฉีกจดหมายอ่านดู เนื้อความก็อย่างที่ว่าถึงพระเจ้าผมเดือดร้อนปลูกข้าวโพดไม่ได้แต่ผมมันคริสต์ศาสนาชนที่ศรัทธาในพระเจ้ามากผมต้องการเงิน 3,000 2,000 เอาไว้ค่า ปุ๋ยค่าเม็ดพันธุ์อีก 1,000 เอาไปกิน ช่วยส่งให้ผมด้วย ผมเดือดร้อนเต็มที่แล้วด้วยศรัทธาในพระเจ้าอย่างเหนียวแน่นลงชื่อไหนคนนี้มีที่อยู่ด้วยนะมีที่อยู่เรียบร้อยเลย ไอ้นายไปรษณีย์ก็บอกเฮ้ยไอ้เราก็เป็นคริสต์เหมือนกันเนี่ย เมื่อชาวคริสต์ด้วยกันมันเดือดร้อนเฮ้ยทุกคนช่วยกันเรียรายในไปรษณีย์นะคนละ500คนละ700คนละจนครบ 3,000 ก็ส่งไปให้ตามที่อยู่เนี่ย ส่งกันมาให้แล้ว อีก3 วันถัดมา จดหมายมาอีกแล้วไอ้เจ้าเดิม จ่าหน้าถึงพระเจ้าเหมือนกัน ขอบคุณพระเจ้ามากครับ 3,000 ผมได้รับแล้วด้วยความขอบพระคุณอย่างยิ่งทำให้ศรัทธาผมยิ่งแข็งแกร่งกับพระเจ้ามากขึ้น แต่ว่าเมื่อ 2-3 วันมานี้ลูกคนเล็กผมไม่สบาย เข้าโรงพยาบาลอีก ค่ารักษาเนี่ยหมอเขาเอา 1,000 ช่วยส่งให้ผมอีกสัก 1,000 นะครับเป็นค่ารักษาลูก ขอสนับสนุนอย่างยิ่งลงชื่อเหมือนกันอีก จ่าหน้าเหมือนเดิม ไอ้ไปรษณีย์ก็เจออีกแล้วถูกก๊อตอีกแล้วส่งพระเจ้าแล้วบอกพี่มันมาอีกแล้วนะจดหมายฉบับที่มาอีกแล้วนะบอกให้แกอ่านดูพี่อะไรไอ้นี่แกอ่านดูข้อความบอกเออเว้ยมันคงจำเป็นจริงๆนะเฮ้ยพวกเราอ่ะเรียอะไรอีกทีเว้ยช่วยมันหน่อย ทีนี้คราวนี้แผ่วแล้วเนี่ย ก็รวบรวมได้สัก800ไม่ครบ 1,000 เนี่ยมันขอมาเฮ้ยอ่ะไปแล้วครับไปแล้วส่งไปให้มัน ผ่อนหนักเป็นเบาก็ส่งกลับไปให้มันตามที่อยู่ อีก30 วันจดหมายกลับตอบกลับมาอีกแล้ว บอกเฮ้ยส่งมาบ่อยจังวะให้ลองแกอ่านดูเนี่ย ไอ้เขาเนี่ยมันเขียนมาอย่างนี้เดีย ถึงพระเจ้าที่เคารพ ความศรัทธากับผมยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม แต่คราวที่ได้ผมขอมา1,000เนี่ย ผมได้รับแค่800สงสัยว่าไอ้พวกไปรษณีย์มันจะยักออกไป200 คราว